ต่อมาก็สัญกรณ์วิทยาศาสตร์ สัญกรณ์วิทยาศาสตร์ก็คือการเขียนจำนวนให้มันอยู่ในรูป a คูณ 10 ยกกำลัง n เมื่อค่า a ของเราจะต้องมากกว่าหรือเท่ากับ 1 และต้องน้อยกว่า 10 โดยที่ n เป็นจำนวนเต็ม ตัวอย่าง 20 20 เนี่ยค่ามันมากกว่า 10 เพราะฉะนั้นก็ต้องเขียนให้มันอยู่ระหว่าง 10 น้อยกว่า 10 แต่มากกว่าหรือเท่ากับ 1 ก็เขียนให้มันเหลือ 2 แค่นี้พอ พอเราได้ 2 แล้วไอ้ตัว 10 ที่มันเหลือเนี่ย 10 ตัวนี้เนี่ยค่า 10 ของมัน เราจะต้องทำให้ค่ามันเท่าเดิม เราเขียนแค่ 2 อย่างเดียวไม่ได้ เราก็ต้องคูณ 10 ไปด้วย พอคูณ 10 2 คูณ 10 ก็ค่าได้ 20 ค่าเท่าเดิม อันนี้เป็นจริง 2 คูณ 10 2 คูณ 10 ตัวนี้ เลขชี้กำลังของมันก็คือ 1 เลขชี้กำลังเป็น 1 เนี่ย 1 ของเรา n มันอยู่ตรงตำแหน่ง n n ของเราเป็นจำนวนเต็มไหม 1 เนี่ยมันเป็นจำนวนเต็ม เพราะฉะนั้นก็จะได้ 2 คูณ 10 ส่วนใหญ่ไม่นิยมเขียนเลขชี้กำลังยก ส่วนใหญ่ไม่นิยมเขียนเลขชี้กำลัง 1 เพราะฉะนั้นก็เอา 1 ออกเหลือแค่ 2 ยกกำลัง 10 ต่อมา 32 32 ก็ทำให้เป็นตัวที่อยู่ระหว่าง มีค่ามากกว่าหรือเท่ากับ 1 แต่น้อยกว่า 10 ก็จะได้เป็น 3.2 3.2 เนี่ยค่ามันต้องทำให้ค่ามันกลับไปได้เท่ากับ 32 ก็คูณ 10 ไปด้วย พอ 3.2 คูณ 10 ก็จะมีค่าเท่ากับ 32 เท่าเดิม เพราะฉะนั้นก็จะตอบเป็นสัญกรณ์ได้เท่ากับ 3.2 คูณ 10 นั่นเอง ตัวต่อมา 500 500 เราเอา 0 ออกก็จะเหลือ 5 5 เนี่ยมันอยู่น้อยกว่า 10 แล้ว แล้วก็มากกว่าเท่ากับ 1 ก็แปลว่าได้ ส่วนค่า100ที่เราเอาออกไปเนี่ย จะทำยังไงกับมัน ก็คูณ100เพิ่มเข้าไป ค่าก็จะได้เป็น 500 เท่าเดิม ทีนี้ 5 คูณ 100 เนี่ย มันยังไม่ได้อยู่ในรูปสัญกรณ์คือ a คูณ 10 ยกกำลัง n เราจะต้องเปลี่ยน100ให้กลายเป็น 10 ยกกำลัง n ซะก่อน แล้วก็มาดูว่า 10 ยกกำลังอะไรได้เท่ากับ 100 ก็ 10 ยกกำลัง 2 ไง 10 คูณกัน 2 ครั้งมีค่าเท่ากับ 100 ก็จะเขียนเป็น 5 คูณ 10 ยกกำลัง 2 นั่นเอง ตัวต่อมา 675 ก็เขียนให้มันน้อยกว่า 10 ก็คือ 6.75 ก็เอาง่ายๆก็คือเติมจุดไปข้างหน้า หลังจากตัวหน้าสุดเนี่ยเติมจุดทศนิยมเลย ที่เหลือก็คูณค่าให้มันกลับไปเท่าเดิม 6.75 คูณอะไรให้มันกลับไปได้เท่าเดิมคือ 675 ก็คูณ 100 ไง ส่วน 100 เขียนให้มันกลายเป็น 10 ยกกำลัง n 10 ยกกำลังอะไรมีค่าเท่ากับ 100 ก็คือ 10 ยกกำลัง 2 นั่นเอง ต่อมา 95,015,245 ตำแหน่งแรก หลังจากตำแหน่งแรกเติมจุดทศนิยม เสร็จ 9.5015245 คูณอะไรก็ได้ ให้ค่ามันกลับไปเป็น 95 ล้านกว่าเท่าเดิม เราก็ดูว่ามันมีทศนิยมกี่ตำแหน่ง มันมีอยู่ 1 2 3 4 5 6 7 ตำแหน่ง เพราะฉะนั้น ก็คูณ 10 ยกกำลัง 7 ตัวต่อมาหน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนล้านสิบล้านร้อยล้านพันล้านเก้า หมื่นล้านแสนล้านล้านล้าน สิบล้านล้านร้อยล้านล้าน200ล้านล้าน236ล้านล้าน236ล้านล้าน ดูตัวแรก หลังจากตัวแรกเติมจุดทศนิยม ก็คือเติมจุดไปหลัง 2 2.36 0 กี่ตัว 12 ตัว เติมเข้าไป จากนั้นเราก็นับเลย ว่ามันมีกี่ตำแหน่ง ก็คูณ 10 เข้าไปตามตำแหน่งทศนิยม 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 เขียนให้ครบ อีก 3 ตัว โอเค 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 คูณ 10 ยกกำลัง 14 ทีนี้ เราเรียน ทศนิยมซ้ำไปแล้ว ไอ้ตัวก้อนนี้เนี่ย มันเป็นทศนิยมซ้ำศูนย์ เขาจึงไม่นิยมเขียนกัน ก็จะเหลือแค่ 2.36 คูณ 10 ยกกำลัง 14 เมื่อคูณกลับไปเนี่ย ค่ามันก็ได้เท่าเดิม 236 ล้านล้านเนี่ย ก็เขียนเป็นสัญกรณ์ได้เป็น 2.36 คูณ 10 ยกกำลัง 14 นั่นเอง ตัวต่อมา 0.9 0.9 ค่ามันเนี่ย เราจะต้องมากกว่าหรือเท่ากับ 1 แต่น้อยกว่า 10 0.9 เนี่ย 0.9 มันน้อยกว่า 1 เพราะฉะนั้นเราต้องทำให้ค่ามันมากกว่า 1 เราก็คูณ 0.9 เนี่ยคูณ 10 เข้าไป คูณ 10 เข้าไป มันจะได้เป็น 9 ใช่ไหม ได้เป็น 9 แต่ทีนี้จำนวนเนี่ยมันจะเพิ่มดื้อๆไม่ได้ มันจะต้องเท่ากันตลอด เพราะฉะนั้นเราจะทำให้ค่ามันเท่าเดิมเนี่ยจาก 0.9 0.9 อยู่ซ้ายนะ เราคูณ 10 เข้าไป มันกลายเป็น 9 แล้ว โอเค มันใช้ได้แล้ว มันใช้เป็น a ได้แล้ว แต่ทีนี้ a คูณ 10 ยกกำลัง n แต่ทีนี้ 0.9 ตัวนี้คือค่าดั้งเดิมของเรากับ 9 ที่มันมาใหม่เนี่ย ค่ามันไม่เท่ากัน พอค่ามันไม่เท่ากันเนี่ย มันไม่เป็นจริง เราจึงต้องทำให้ค่ามันเนี่ยกลับไปเท่ากัน โดยการหารนั่นเอง เราคูณอะไรเข้ามา เราก็หารด้วยตัวนั้น เราคูณ 10 เข้ามา เราก็หารด้วย 10 เนื่องจาก 10 หาร 10 ตัดกันเหลือ 1 มันก็คือก้อนนี้ 10 ส่วน 10 ตัดกันเหลือ 1 1 คูณ 0.9 ก็ได้เท่าเดิม เพราะงั้นเป็นจริง เราหารด้วย 10 แบบนี้ ถ้ากลัวสับสนว่าจะหารพลาดก็เราจะคูณ 0.9 ให้มันกลายเป็นจำนวนเต็ม ก็คูณ 9 คูณ 10 เข้าไปที่ 9 0.9 เข้าไป คูณ 10 ปุ๊บ เราต้องหาร 10 ด้วยให้ค่ามันเท่ากับ 1 เพื่อจะได้ค่าเท่าเดิม เพราะว่าเอาตัวมาคูณเนี่ย พอเอา 1 ไปคูณ ค่ามันจะได้ 0.9 ใช่ไหม พอมันได้อย่างนี้ปุ๊บ ตัวบนเนี่ยมันคูณกันได้ 9 แล้ว โอเค ได้ 9 ส่วน 10 ส่วน 10 ของเรา มันก็คือ 9 คูณกับเศษ 1 ส่วน 10 อยู่ เวลาเราเขียนเศษส่วนตัวเศษคูณตัวเศษตัวส่วนคูณส่วนส่วน พอมาเขียนรวมกันมันเลยกลายเป็น 9 ส่วน 10 เห็น 1 ส่วน 10 ไหม เศษส่วนเราเขียนให้มันกลับไปเป็นตัวติดลบ กลับไปเป็นตัวติดลบเอา10ตวัดขึ้นมา ติดลบ มันยกกำลังอะไรอยู่10ยกกำลัง1ไงมันยกกำลัง1มันได้ค่าเท่าเดิมเพราะงั้น เขาจึงไม่นิยมเขียนกัน แต่ว่าถ้ามันยกกำลังติดลบเนี่ยเราต้องเขียนลบ1เข้าไป ดูนะ10ยกกำลัง1ก็มีค่าเท่ากับ10เหมือนเดิม แต่10ยกกำลังลบ1เนี่ยมีค่าเท่ากับเศษ1ส่วน10ยกกำลัง1ก็คือ1ส่วน10เขาจึง ไม่เขียน ไม่นิยมเขียนยกกำลัง1แต่ยกกำลังลบ1เนี่ยต้องเขียน1เข้าไปด้วย ทีนี้ก็จะได้เป็น9คูณ10ยกกำลังลบ1 n ของเรา เป็นจำนวนเต็มไหมเป็นเพราะงั้นใช้ได้เต็มลบไง ก็ตอบ9คูณ10ยกกำลังลบ1ตัวต่อมา 0.05 นี้ก็เหมือนเดิม 0.05 มันน้อยกว่า1เราก็เลยต้องคูณ เดี๋ยวขอเขียนเท่ากับก่อน 0.05 คูณอะไรก็ได้ให้ค่ามันอยู่ระหว่าง1กับ10เนี่ย 0.05 ก็คูณ100เข้าไปไงคูณ100ปุ๊บ 0.05 คูณ100ก็เติม0 0ดึงมา5ทศนิยม2ตัว จุดตรงนี้หลัง5ก็มีค่าเท่ากับ5ทีนี้ เนื่องจากเมื่อเอา100คูณไปแล้วเนี่ย มันจะได้เป็น5มันไม่เท่ากับ 0.05 ฝั่งซ้ายเพราะฉะนั้นเราต้องหา100ด้วย เพื่อให้ค่ามันเท่าเดิม เมื่อเอา100ไปหารก็จะมีค่าเท่ากับ 0.05 เท่าเดิม ตัวบนคูณกันได้เป็น5ส่วน100 5ส่วน100ก็คือ5คูณกับเศษ1ส่วน100อะไร 100เนี่ยเกิดจาก10ยกกำลัง2 10ยกกำลัง2คือ10คูณกัน2ตัว10คูณ10ได้เท่ากับ100ยกกำลังที่อยู่ในรูปเศษส่วนแบบนี้เขียนให้มันเป็น ยกกำลังติดลบก็คือ10ยกกำลัง ตัวเศษส่วนเนี่ยพอเขียนเอาออกไป ก็กลายเป็นจากเศษส่วนมาเป็นติดลบก็เป็น10ยกกำลังลบ2ได้เท่ากับ5คูณ10ยกกำลังลบ2ข้อต่อมา 0.39 ก็เหมือนเดิม 0.39 เราทำให้มันค่ามันอยู่ระหว่าง 1 กับ 10 เนี่ย 39 ตัวนี้ทศนิยม 2 ตำแหน่งใช่ไหม ถ้าเราเอาคูณ 100 เข้าไปเนี่ย มันจะกลายเป็น 39 ซึ่ง 39 เนี่ยมันมากกว่า 10 มันจึงใช้ไม่ได้ เราจึงเอา 0.39 คูณกับ 10 คูณตัวอะไร หารด้วยตัวนั้นเพื่อให้ค่ามันเท่าเดิม ก็จะได้เป็น 3.9 3.9 A ได้แล้ว A อยู่ระหว่างแล้ว 3.9 หาร 10 10 ของเราก็คือ 1 ส่วน 10 คูณกับ 1 ส่วน 10 แบบนี้ 1 ส่วน 10 ก็คือ 10 ยกกำลังลบ 1 ก็ได้เป็น 3.9 คูณ 10 ยกกำลังลบ 1 ตัวต่อมา 0.0008 เหมือนเดิมเลย 0.0008 เท่ากับ 0.0008 มันมีทศนิยม <coughs> ขออนุญาต มีทั้งหมด 4 ตำแหน่ง เพราะฉะนั้นเราก็ต้องคูณไป 4 ตำแหน่ง 0.0008 คูณ 10,000 ก็ดึง 0 ลงมา คูณได้ 8 0 0 0 0 ข้างหน้า ก็ลบออก ทศนิยม 4 ตำแหน่งโอเค ได้ค่าเท่ากับ 8 เมื่อมันได้ค่าเท่ากับ 8 แล้ว 8 เนี่ย 8 มันอยู่ระหว่าง 1 กับ 10 พอดี เพราะงั้นใช้ได้ เมื่อเราคูณด้วย 10,000 ก็ต้องหารด้วย 10,000 ออกมาได้เป็น 8 ส่วน 10,000 10,000 10,000 คือ 10 คูณกัน กี่ตัว ก็ดู 0 กี่ตัวล่ะ 1 2 3 4 ก็คือ 10 คูณกัน 4 ตัว ก็คือ 10 ยกกำลัง 4 นั่นเอง 8 คูณ 10 ยกกำลัง 4 ก็คือ 8 เท่ากับ 1 ส่วน 10 ยกกำลัง 4 ก็เขียนกลายเป็น 10 ยกกำลัง เปลี่ยนเศษส่วนกลายเป็นลบ เลขชี้กำลังเท่าเดิม คือ 10 ยกกำลังลบ 4 แบบนี้ตอบเหมือนข้อ 10 ต่อมา 0.000000027 ทำเหมือนเดิม มันมีกี่ตำแหน่งล่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 ตำแหน่ง ทีนี้ถ้าเราคูณ 10 ยกกำลัง 8 เนี่ย มันจะกลายเป็น 27 ทีนี้ 27 เนี่ย มันมากกว่า 10 เพราะฉะนั้นจึงไม่ได้ เราจึงต้องคูณ 10 ยกกำลัง 7 เอาตัวนี้ออก มันคือตัวนี้ 0.000000027 คูณ 10 ยกกำลัง 7 อยู่ คูณตัวอะไร หารตัวเดิม หารด้วย 10 ยกกำลัง 7 เราก็จะได้เป็น 2.7 ตัวบนเนี่ยคูณกันได้เป็น 2.7 ส่วนด้วย 10 ยกกำลัง 7 10 ยกกำลัง 7 ก็เขียนกลายเป็น 10 ยกกำลังลบ 7 มันคือ 2.7 ส่วนด้วย 10 ยกกำลัง 7 ก็จะเขียนจากตัวเศษส่วนเนี่ยให้กลายเป็นยกกำลังติดลบ ทีนี้ทำเหมือนเดิมเลย 0 กี่ตัว 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 เราเนี่ยถ้าคูณไป 13 ตัวเนี่ย 10 ยกกำลัง 13 เนี่ย มันจะได้เป็น 998 เพราะงั้นเราเอาแค่ 2 ตัว เอ้ย เอาแค่ตัวเดียวพอ เอาแค่ 9 ตัวเดียวให้มันพ้นจากทศนิยม ก็คูณ 10 ยกกำลัง 11 ไอตัวนี้ 2 ตัวนี้ช่างมัน เราก็จะได้เป็น 9.98 ส่วนด้วย 10 ยกกำลัง 11 10 ยกกำลัง 11 ก็เขียนกลายเป็น 10 ตัวนี้คูณ 10 ยกกำลังติดลบ 11 เขียนจากเศษส่วนให้กลับเป็นตัวเดิม แล้วก็เหมือนเดิม อันนี้ก็เหมือนเดิมเลย แค่ตำแหน่งมันเพิ่มขึ้น 0.0000123456789 เราจะไม่เอามาทั้งก้อน ถ้าเอามาทั้งก้อนเนี่ย ค่ามันจะมากกว่า 10 เราเอาแค่ตัวที่มันมากกว่า 1 ก็พอ ก็เอาแค่ทศนิยมตัวแรก ตัวนี้ ตัวนี้ ที่เหลือให้มันติดอยู่ในทศนิยมเหมือนเดิม ก็คือก้อนนี้ เรานับว่ามันมีกี่ตำแหน่งตั้งแต่ 0 จุดทศนิยมมาจนถึง 1 ที่เราก็มี 1 2 3 4 5 ตัว 5 ตัว เพราะฉะนั้นเราก็จะกลายเป็นทั้งก้อนนี้ คูณ 10 ยกกำลัง 5 หาร 10 ยกกำลัง 5 เราก็จะได้เป็นก้อนบน ตัวบนเนี่ยคูณกันแล้วได้กลายเป็น 1.2345678 9 ส่วน 10 ยกกำลัง 5 ข้างล่าง เราก็เขียนไปจากเศษส่วนให้กลับมาเป็นยกกำลังติดลบคือ 10 ยกกำลังลบ 5 นั่นเอง ทีนี้มาดูเขียน 70,000 ให้อยู่ในรูปสัญกรณ์วิทยาศาสตร์ 70,000 7 คูณ 10,000 10,000 คือ 10 คูณกัน 4 ครั้งก็คือ 10 ยกกำลัง 4 เสร็จ 201,000 เราไม่เอา 21 เพราะว่ามันมากกว่า 10 ก็เป็น 2.1 2.1 คูณกี่ตัวให้มันมีค่าได้เป็น 210,000 ก็นับไป 2.1 ตัวนี้คูณกี่ตัว 1 2 3 4 5 ยกกำลัง 5 ยกกำลัง 5 ก็อันนี้เป็นวิธีขั้นก่อน คือเราแบ่งเป็น 21 ตัวนี้ 21 คูณ 10,000 ได้เท่ากับ 10 ยกกำลัง 4 ตัวนี้ก็มีค่าเท่ากับ 210,000 เราลด 21 เนี่ยมันเกิน 10 มันเกิน 10 เพราะฉะนั้นเราก็จึงเติมทศนิยมเข้าไปลดค่ามัน ทีนี้จาก 21 เนี่ยกลายไปเป็น 2.1 ค่ามันน้อยลง ก็คือเราเอาไปหาร 10 เราเอาไปหาร 10 หาร 10 เฉยๆไม่ได้ ถ้าเราหาร อย่างตัวก่อนหน้าเราคูณเข้าเราก็ต้องหารให้ค่าเท่าเดิม ข้อนี้เราหารเข้าไป เราก็ต้องคูณ 10 เข้าไปให้ค่ามันกลับเท่าเดิม ก็จะกลายเป็น 2.1 คูณ 10 คูณ 10 ยกกำลัง 4 10 คูณ 10 ยกกำลัง 4 ก็คือ 10 ยกกำลัง 1 ฐานเดียวกันเราเลขชี้กำลังบวกกันกลายเป็น 10 ยกกำลัง 1 บวก 4 เท่ากับ 10 ยกกำลัง 5 นั่นเอง ต่อมา 0.000.6 ดูมีกี่ตำแหน่ง 6 คูณไว้ก่อน 6 คูณ 10 ทิ้งไว้ก่อน นับกี่ตำแหน่ง 1 2 3 4 5 6 เดี๋ยวนับไง 6 เนี่ย 1 2 3 4 5 5 ตำแหน่งก็คูณ 5 เข้าไปทีนี้มันเป็นทศนิยมค่าเนี่ยถ้าเราคูณ 6 คูณ 10 ยกกำลัง 5 เนี่ยมันกลายเป็นนู่น 600,000 นู่นเราเนี่ยถ้าจะให้ย้อนมันเป็นทศนิยมย้อนกลับไปค่าน้อยลงต้องคูณด้วย 10 ยกกำลังลบ 5นี่อย่างเมื่อกี้ก็ได้ที่แบบยาวๆก็คือเอา 0.000 0 0 แล้วก็ 6 ตัวนี้ ทำให้มันอยู่ใน 6 ทำให้มันอยู่ในระหว่าง 1 กับ 10 เนี่ย เราก็ต้องคูณไป 10 ยกกำลัง 5 เพื่อให้ค่ามันกลายเป็น 6 ค่ามันเนี่ยตัวบนเนี่ยกลายเป็น 6 แล้ว แต่ว่าคูณเฉยๆไม่ได้ ต้องหารด้วยให้ค่ามันเท่าเดิมก็กลายเป็น 6 หาร 10 ยกกำลัง 5 10 ยกกำลัง 5 ตัวส่วนข้างล่าง เขียนกลับมาให้อยู่ตัวข้างบนก็กลายเป็น 6 คูณ 10 ยกกำลังลบ 5 ต่อมา 0.000 000 87 87 เราแค่ 8 ตัวเดียวพอ ไม่อยากได้ตัวเพิ่ม ก็นับเลยมีกี่ตำแหน่ง 1 1 2 3 4 5 6 7 8.7 คูณ 10 ยกกำลัง 7 คูณเฉยๆไม่ได้ ต้องหารตัวเดิมด้วย หารตัวเดิมก็จะกลายเป็น 8.7 คูณ 10 ยกกำลังลบ 7 เพราะว่า ตัวนี้ 00087 ตัวนี้มันคูณตัวข้างบนได้เป็น 8.7 แต่เราคูณเฉยไม่ได้ต้องหารตัวเดิม ก็กลายเป็นตัวเศษส่วนจากหารอยู่ ก็กลายเป็นตัวยกกำลังติดลบก็คือ 10 ยกกำลังลบ 7 นั่นเอง สุดท้าย แต่ไม่ท้ายสุด 120 ล้านล้าน ล้านล้าน ล้านหนึ่งนะ 1 2 3 หน่วย 10 ร้อยพันหมื่นแสนล้าน 0 6 ตัว ล้านล้านก็คือ 0 12 ตัว 1 2 3 4 5 6 อีกตัวหนึ่ง 12 ตัว 120 ข้างหน้า อันนี้แบ่งเป็นช่วงๆเลย ล้านล้าน 0 เกินมา โอเค ช่วงนี้ล้านแรก ช่วงนี้ล้านสอง อันนี้ 120 มานี่ช่วงหน้าสุด 1 2 เนี่ย 12 เนี่ย มันมากกว่า 10 A เนี่ย มันต้องน้อยกว่า 10 แต่เราเป็น 12 ไง ค่ามันเลยไม่ได้ เราต้องเอาแค่ 1.2 พอ เพราะว่า 1.2 เนี่ย มันมากกว่า 1 แล้ว เราก็มาดูว่ามันมี 0 กี่ตัว ทีนี้ เราแบ่งเป็นช่วงง่ายๆก่อน12ล้านล้าน120ล้านล้านเนี่ยเราแบ่งช่วงเป็น12กับเลข0 12เราไว้เท่าเดิม0ของเรามันคือหลักล้านมันก็คือคูณ10ยกกำลังอยู่แต่มันยกกำลังกี่ตัวก็นับ0เลย0ทั้งหมด13ตัวก็ยกกำลัง13ทีนี้12มันมากกว่าไง ก็เป็น 1.2 คูณ10 1.2 คูณ10ก็จะมีค่าเท่ากับ12ค่าเท่าเดิมโอเคใช้ได้ไม่ต้องไปหารเพิ่มเพราะว่า วันนี้ 1.2 เนี่ย มันเกิดจาก12หาร10อยู่ แบบนี้ซึ่งมันก็ตัด ตัวหารกับตัวคูณเนี่ยมันก็ตัดคูณ1เท่าเดิมได้ค่าเท่ากับ12เพราะฉะนั้น เราก็เลยเขียนจากรูปเศษส่วนให้มันอยู่ในรูปทศนิยม คูณด้วย10ยกกำลัง13ฐานเดียวกันคูณกันเอาเลขชี้กำลังมาบวกกัน10มองไม่เห็นก็จริงแต่มีเลขยกกำลัง1อยู่ บวกกันกลายเป็น10ยกกำลัง1บวก13ได้เท่ากับ10ยกกำลัง14กลายเป็น 1.2 คูณ10ยกกำลัง14นั่นเองนักเรียน สุดท้ายโลกใกล้เคียงกับทรงกลมรัศมีโลก 6,380,000 เมตร เขียนความยาวของ รัศมีในรูปสัญกรณ์ เอาไอ้กรเนี่ย แบ่งออกซะ เพื่อคิดง่ายๆแบ่งเป็น 0 กับตัวเลข638 คูณ 0 4 ตัวก็คือ 10,000 10,000 ก็คือ 10 ยกกำลัง 4 จากนั้นก็มา ทำ638 ให้กลายเป็นตัวเลขที่มัน มากกว่าหรือเท่ากับ 1 แต่น้อยกว่า 10 ตัวเลขตัวนั้นก็คือ 6.38 นั่นเอง เอาตัวแรกเติมหลังจากตัวแรกเติมจุดทศนิยม ทีนี้ ถ้ามันเป็น 6.38 เนี่ยจะทำให้ค่ามันกลับไปเป็น 638 ได้ก็ต้องคูณ 100 เท่าเดิม เพื่อให้ค่ามันกลับเป็นเท่าเดิมซึ่ง 100 ก็คือ 10 ยกกำลัง 2 คูณ 10 ยกกำลัง 4 ต่อมา ได้เป็น 6.38 คูณ 10 ยกกำลัง 6 ทีนี้ เหตุผลที่เราเขียน 6.38 ได้เลยแล้วก็คูณ 10 ยกกำลัง 2 ได้เลยเนี่ยเพราะว่า เรา 6.38 เกิดจาก 638 คูณส่วนด้วย 100 คูณกับ 100 ไอตัวส่วน 100 เนี่ยมันมาจากเราเอา 100 ส่วน 100 เนี่ยมาคูณ ทีนี้ ไอตัวนี้มันหา 1 อยู่ แต่เราไม่เขียนเพราะว่าอะไรหา 1 ก็ได้ค่าเท่าเดิมทีนี้เราก็ใช้ พอเราคูณกันเนี่ยมันจะไปอยู่ตัวเดียวกัน มันจะอยู่ตัวเดียวกันแบบนี้ส่วน 100 คูณ 1 ก็ได้เท่าเดิม แล้วก็แบ่งออกมา เอา100มาอยู่ตัวนี้แทน ก็จะกลายเป็น 6.38 คูณ 100 เท่าเดิมนั่นเอง ก็ตอบว่า 6.38 คูณ 10 ยกกำลัง 6